ชาวราศีมังกร ดวงเปิดนะฮะชีวิตเปลี่ยนต้อนรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับนะดวงชะตาคุณเปิดแล้วนะครับนะฟังคลิปนี้ให้จบนะครับนะเอาละนะครับก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะอาจารย์ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะอาจารย์จะมีการเปิดการเรียนการสอนกับทีมงานนะครับที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติวัฒนดานะครับนะเรียนทุกวันเสาร์นะฮะเข้าเรียนเดือนละ หนึ่งพัน ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับเริ่มเรียนในวันที่สิบนะเสาร์ที่สิบมกราคมนี้นะครับนะหลักสูตรห้าเดือนนะครับเอาละนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะชาวราศีมังกรนะครับดวงเปิดชีวิตเปลี่ยนนะครับนะเอาละตนุรักของเรานะฮะก็เหมือนเดิมนะฮะก็คือดาวพระเสาร์นะฮะเราจะเรียกว่าตนุนะฮะถ้าเกิดว่าท่านใดเคยผูกดวงด้วยวันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดท่านก็จะรู้ว่าท่านมีดาวอะไรตั้งรับนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะดาวพระเสาร์ไปสถิตอยู่นะครับในราศีกุมเหมือนเดิมนะฮะเราจะเรียกว่าตนุคือตัวเราไปอยู่ในราศีกุมเราเรียกว่ากระดุมพระนะครับก็แสดงว่าตัวเรา นะฮะไปอยู่ในเรือนของการเงินนั่นก็หมายถึงว่าท่านใดนะครับที่มีศักยภาพเกี่ยวเรื่องของการหาเงินหาทองในลักษณะไหนเกี่ยวเรื่องของกิจการงานอะไรก็ว่ากันไปที่ทำให้มันเกิดเงินเกิดทองเนี่ยจะส่งผลดีกับคุณนะครับนะท่านใดนะครับมีทักษะเรื่องการหาเงินหาทองได้มากก็จะทำให้ได้เงินนะครับมากมายนะครับตามพื้นดวงของแต่ละคนเนาะแต่แน่นอนครับการที่ตนุของเราไปอยู่ในเรือนของนะครับการเงินอันนี้ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับแต่เนื่องจากว่าดาวเสาร์เนี่ยใช้เวลาในการโคจรเนี่ยนานนะครับนะหนึ่งราศีนี่สองปีครึ่งเลยนะครับเราก็จะจับที่ฤกษ์ นะครับนะว่าฤกษ์เป็นยังไงบ้างในช่วงนี้นะก็ปรากฏว่าช่วงนี้นะครับชาวราศีมังกร นะครับดาวก็สถิตอยู่ในราศีกุมเสวยเพชฌฆาตฤกษ์นะครับก็เป็นฤกษ์เกี่ยวเรื่องของการตัดสินใจนั่นเองนะครับตัดสินใจดีก็เฮงนะฮะตัดสินใจไม่ดีก็อาจจะมีเรื่องยุ่งๆได้นะครับแล้วคุณก็จะมีความโชคดีตรงที่คุณได้คู่โชคเทวฤทธิ์นะครับเพื่อนซีเพื่อนเริกของเรานะครับอยู่คอยช่วยเหลือนะฮะเราจะมีดาว นะฮะพระราหูเนี่ยซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะฮะเราจะเรียกว่าภพกระดุมเออเออถูกแล้ว <laughs> ภพกระดุมพระนะฮะที่เป็นภพเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองนะแค่ลำพังคู่มิตรเจอกันเนี่ยเขาเรียกว่าช่วยส่งเสริมเขาว่าคู่มิตรแปลว่าช่วยส่งเสริมนะเราเนี่ยไปหาเงินและดาวเจ้าเรือนการเงินเป็นเกษตรเกษตรแปลว่ามั่นคงถาวรนะครับเป็นเจ้าของบ้านนั่นก็หมายถึงว่าคุณเนี่ยนะครับมีเกณฑ์ที่จะหาเงินได้เป็นกอบเป็นกำนะอันนี้ก็ต้องอยู่ที่ศักยภาพของตัวเองแล้วก็อยู่ที่ในพื้นดวงของแต่ละคนจะเป็นการขยายว่าคุณจะทำสิ่งไหนดีสิ่งไหนไม่ดีนะนะครับนะ ทีนี้ไอ้ตัวเราเนี่ยวิ่งเข้าไปหาเงินและดาวเจ้าเรือนการเงินเป็นเกษตร support อย่างนี้เนี่ยก็เลยส่งผลให้ชาวราศีมังกรนะครับนะถ้าไม่ได้แจ็คพอตนะฮะสัมพันธ์การกินีจรเนี่ยก็ต้องบอกว่าคุณเนี่ยนะครับก็จะประสบผลสำเร็จในเรื่องของการเงินอย่างมากมายมหาศาลเลยอันนี้ก็นะครับยินดีด้วยนะครับเดี๋ยวก็จะมีดาวหลายๆดวงนะครับไปสถิตทับนะฮะลัคนาแล้วก็อยู่ในเรือนการเงินของคุณนะครับบริหารจัดการดีก็อาจจะนะครับพลิกชีวิตเกี่ยวเรื่องของเงินเงินทองทองได้นั่นเองนะก็ยินดีด้วยนะครับ ดาวพระราหูนะฮะก็อยู่ในช่วงทรงเสน่ห์นะครับได้ตำแหน่งนะฮะเทวีฤกษ์นะครับนะก็ถือว่าโอเคนะครับนะการที่ดาวพระราหูได้ตำแหน่งเทวีเทวีเนี่ยก็เป็นฤกษ์เขาเรียกว่าความสะดวกสบายคนนิยมชมชอบนะครับนะแต่ว่าอาจจะสะดุดนิดนึงในช่วงวันที่สิบเอ็ดจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดระวังนิดนึงนะฮะจะหยิบจะจ่ายจะใช้เกี่ยวเรื่องเงินทองทองก็มีสตินิดนึงเพราะว่าช่วงนี้นะฮะอาจจะมีเหตุให้เราเสียเงินในลักษณะต่างๆเพราะเราเข้านวางพิษนั่นเองนะก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับนะอ่ะต่อไปครับเดี๋ยวเรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดหนึ่ง ดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของคุณ เราจะเรียกว่าภพกรรมะที่แปลว่าการงานการกระทำวิถีชีวิตเนาะอีกภพเรือนหนึ่งนะฮะในราศีพฤษภเนี่ยเราจะเรียกว่าภพปุตตะนะครับที่แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาไอเดียจินตนาการนะครับนะก็ต้องบอกว่า เอาละในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสี่เนี่ยนะครับนะยังอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยความที่ดาวเจ้าเรือนกัมมะของคุณเนี่ยยังอยู่ในเรือนวินาศนะครับมันยังเป็นช่วงที่ตัวของคุณเองเนี่ยนะครับยังมีความเบื่อนะครับเซ็งกับวิถีชีวิตอ่าเซ็งกับหลายๆอย่างนะที่มันไม่ได้แบบเป็นไปได้ดังใจนะสักเท่าไหร่ นะครับทำให้ค่อนข้างที่ไอเดียจินตนาการหรือความคิดสร้างสรรค์คุณเนี่ยนะครับอาจจะ ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนิดนึงนะครับลูกน้องหรือลูกหลานก็นะไม่ได้ดังใจได้คนที่แบบว่า อาจจะมีฝีมือแต่อาจจะกระด้างกระเดื่องหรือคนที่แบบเชื่อฟังเราแต่ฝีมือไม่ถึงเนี่ยมันเลยทำให้บางทีเราก็อาจจะเบื่อนะครับนะเวลาดาวจำกัมมะไปอยู่ในเรือนวินาศเนี่ยมันจะส่งผลให้ตัวของเราเองเนี่ยนะครับอาจจะเบื่อเซ็งนะครับแล้วถ้าเกิดว่าคุณตัดสินใจอะไรที่มัน ค่อนข้างที่จะไม่ละเอียดรอบคอบก็อาจจะนำพามาซึ่งความลำบากได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะหนึ่งถึงสิบสี่เนี่ยอดทนหน่อยนะครับเดี๋ยวดีขึ้นนะครับแล้วก็พยายามนะฮะอย่าไปเสี่ยงโชคมากนะฮะเวลาดาวเจ้าเรือนปุตตะเนี่ยไปอยู่ในเรือนของวินาศเนี่ยเขาเรียกว่าจะแพ้ทางนะลูกหลานบุตรหลานหรือการลงทุนการเสี่ยงโชคนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเพราะคำว่าปุตตะเนี่ยมันแปลว่าความ พึงพอใจสิ่งใหม่ๆหรือถ้ามันหนักหน่อยมันจะเรียกว่าความคึกคะนองนะหรือเกี่ยวเรื่องของอบายมุขหรือการพนันอะไรประมาณนี้นะฮะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังคือถ้าเกิดเราเป็นคนที่สายชอบเสี่ยงเนี่ยก็ต้องบอกว่าช่วงหนึ่งถึงสิบสี่เนี่ยดวงดาวยังไม่ให้คุณสักเท่าไหร่นะครับก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงแล้วก็ลูกหลานบุตรหลานยังไงก็อย่าไว้ใจมากนะครับอาจจะนำความลำบากยุ่งมาให้เราได้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเราจะลำบากอึดอัดวันที่หนึ่งไม่มีปัญหาเข้านวางภูเอกทำอะไรก็สำเร็จนะฮะวันที่สองถึงวันที่สิบสองเสวยมหัทโนแห่งฤกษ์อันนี้เป็นฤกษ์ดีฤกษ์เศรษฐีใหญ่นะฤกษ์ติดต่อเจรจาผลประโยชน์ลงตัวก็โอเคเลยฤกษ์นี้นะฮะสิบสามถึงสิบสี่เนี่ย เสวยโจโลเลิกนะครับก็เป็นเลิกวางแผนนะครับนะโชคดีนะครับไม่มีนะวางพิษเลยก็ถือว่าโอเคนะจุดให้คุณก็วันที่สิบจนถึงวันที่สิบสองเหมาะสำหรับเคลียร์ปัญหาเข้านวางปลูกเอกอันนี้ก็ถือว่าดีนะครับหลังจากนั้นนะครับดาวเจ้าเรือนการงานของคุณนะครับจะไปทับลักแล้วนะครับไปทับลัคนาแล้วอันนี้ถือว่าดีแล้วนะครับเวลาดาวเจ้าเรือนกรรมทับรักเนี่ยแปลว่าให้นึกสภาพนะครับงาน งานถึงตัวนะครับนะนั่นก็หมายถึงว่าอาชีพที่เป็นลักษณะเป็นเฉพาะทางหรือเป็นอาชีพที่ เป็นงานฝีมือนะฮะหรือเป็นอาชีพที่เกี่ยวกับในเรื่องของความชำนาญการพิเศษต่างๆเนี่ยสำหรับชาวราศีมังกรจะโดดเด่นมากนะครับด้วยความที่กรรมะถึงตัวเนี่ยแปลว่างานถึงตัวนะครับคนเอเอ่อคนที่ตกงานหรืออะไรประมาณนี้คุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้งานมีการเรียกสัมภาษณ์มีการติดต่อเข้ามานะครับมีการคุยมีการตกลงหารืออะไรกันมานะก็จะมีความโชคดีเกิดขึ้นนะฮะกับชาวราศีมังกรนะครับหลังจากที่ดาวเจ้าเรือนการงานมาทับรักแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ที่พื้นดวงเดิมของแต่ละคนนะแล้วก็ต้องดูด้วยว่าสัมพันธ์ทักษะที่ดีไหมถ้าทักษะที่ดีเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีคนหยิบยื่นโอกาสมาให้แต่ถ้าเป็นกาลกินีก็ถูกขัดลาภนั่นเองนะก็ต้องระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะอีกภพเรือนหนึ่งนะครับปุตตะนะครับนะถึงตัวนะครับว่าปุตตะก็แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องนะครับมีเกณฑ์ที่จะมีสมาชิกใหม่เพิ่มเข้ามาในครอบครัว นะครับนะไม่ว่าจะเป็นน้องหมาน้องแมวก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็นลักษณะรับสมัครพนักงานเข้ามาหาก็ได้นะเวลาปุตตะถึงตัวนะหรือเราจะเป็นช่วงที่เราค่อนข้างจะมีความสุขหรือ happy เกี่ยวเรื่องของการงานเพราะมันเชื่อมโยงกันคำว่ากัมมะกับปุตตะเนี่ยนะครับสำหรับชาวราศีมังกรเป็นคนที่เก่งในเรื่องลักษณะของไอเดียจินตนาการดีเพราะว่าเขาเป็นดาวเดียวกันดาวการงานกับดาวปุตตะที่แปลว่าสิ่งใหม่ๆเนี่ยนะครับชาวราศีมังกรเนี่ยเวลาดาวศุกร์มาทับรักซึ่งในรอบหนึ่งปีก็จะกลับมาช่วงนี้แหละนะครับนะบังเอิญเข้ามาพอดีก็เลยส่งผลให้ชาวราศีมังกรนะครับช่วงนี้ไอเดียจินตนาการคุณจะได้รับการผลักดันสนับสนุนนะเกี่ยวกับในลักษณะของมุมมองความคิดคุณเนี่ยคนจะให้ความเคารพนับถือหรือแล้วคนเนี่ยจะเชื่อเชื่อมั่นในศักยภาพของคุณนะครับบางครั้งคุณจะมีเซนส์พิเศษมีไอเดียจินตนาการที่ดีในช่วงนี้นะครับส่งเสริมเรื่องของการงานนะมีการคิดขยับขยายเพื่อความเจริญก้าวหน้าอันนี้ถือว่าดีหมดเลยไม่ได้เสียอะไรนะครับก็ยินดีด้วยนะครับดาวพระศุกร์นะฮะเข้าไปนะครับในวันที่สิบห้าถึงสิ้นเดือนเลยเวลา สิบสามนาฬิกาสิบหกนาที สิบห้าถึงยี่สิบสองเนี่ยเสวยโจโลเลิกนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นฤกษ์ที่ดีนะครับฤกษ์ต่อสู้แข่งขันวางแผนนะก็วันที่ยี่สิบสามถึงสามสิบเอ็ดนี่ก็เข้าฤกษ์ภูมิปโรเป็นฤกษ์แห่งความมั่นคงมีเกณฑ์ที่จะได้งานแล้วก็งานที่มั่นคงหรืองานที่สามารถก่อร่างสร้างตัวได้หรืองานที่ทำให้เราได้เงินก้อนโตนะครับนะอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะจุดให้คุณก็วันที่สามสิบเอ็ดเข้านวางปลูกเอกนั่นเองนะครับนะอ่ะต่อไปครับนะดาวพฤหัสบดีก็เป็นดาวเพื่อนฝูงเรานะอาจจะต้องระมัดระวังหน่อยช่วงนี้อาจจะมีการคัดคนนิดนึงนะครับดาวพฤหัสนะฮะท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีมีนเราจะเรียกว่าภพสหชะที่แปลว่าเพื่อนฝูงสังคมนะแล้วก็อีกภพเรือนหนึ่งในราศีธนูเราจะเรียกว่าภพวินาศนะครับแน่นอนครับตอนนี้ย้ายไปอยู่ในเรือนของราศีเมถุนแล้วนะครับเราจะเรียกว่าดาวเจ้าเรือนนะฮะสหชะแปลว่าเพื่อนฝูงสังคมนะฮะไปอยู่ในราศีเมถุนเราจะเรียกว่าภพอริที่แปลว่าอุปสรรคหนี้สินความอึดอัดใจความไม่สบายใจ นะครับนะใครมีเพื่อนฝูงที่ไม่ค่อยมีคุณธรรมช่วงนี้ก็จะทวงหนี้ ดกหน่อยนะฮะนั่นก็หมายความว่าอาจจะต้องคุยกันเจรจากันหรืออะไรยังไงก็ว่ากันไปว่าไปตามเหตุและปัจจัย นะครับด้วยความที่ดาวสหชาตกอริเนี่ยบางทีเพื่อนฝูงไม่ค่อยเกรงใจไม่ว่าคุณจะเป็นหนี้เขาหรือเขาเป็นหนี้คุณนะเขาก็จะไม่ค่อยเกรงใจเท่าไหร่บางครั้งนะครับด้วยความที่ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวปัญญาเป็นดาวเหตุผลเนาะเวลาตกอริบางทีคุยเหตุผลกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะนะครับนะก็ต้องก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับแล้วช่วงนี้คุณอาจจะตัดสินใจอะไรเร็วนิดหนึ่งโดยขาดการไตร่ตรองด้วยความที่ดาวพฤหัสเป็นดาวช่วย นะอยู่ในภพสิบสองราศีเนี่ยส่วนใหญ่จะช่วยเว้นถ้าตกอริมรณะวินาศมันถึงจะ เขาเรียกว่าตัดสินใจเร็วหรือตัดสินใจเกินกว่าเหตุอันนี้ก็ถ้าเรารู้สึกว่าเรามีเกณฑ์ที่จะทำอะไรผิดพลาดเนี่ยก็ให้หยุดนิ่งไว้สักแป๊บนึงนะปรึกษาผู้รู้นะฮะก็ก็จะช่วยให้ดีขึ้นนะเพราะว่าเวลามันพลาดไปแล้วเนี่ยมันจะเสียหายพอสมควรเพราะอีภพเรือนหนึ่งมาจากเรือนไม่ดีอีภพเรือนหนึ่งเนี่ยมาจากเรือนวินาศที่แปลว่าความเสียหายวินาศไปอยู่ในเรือนอริก็แปลว่าเอ่อมีเรื่องคดีความนะฮะแล้วก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวเรื่องข้อสัญญาอะไรต่างๆก็ต้องระมัดระวังยิ่งเป็นปัญหาเกี่ยวเรื่องคดีเช็คนี่อาจจะยุ่งพอสมควรนะเพราะว่าคำวินาศเนี่ยมันจะแปลว่าข้อข้อกฎหมายนะครับหรือคดีความอะไรต่างๆไอ้พวก ขึ้นลงขึ้นศาลอะไรประมาณนี้นะวินาศก็แปลว่าลับๆซ่อนเร้นด้วยนะครับนะเวลาวินาศไปอยู่ในเรือนอริเนี่ยนะถ้ามันสัมพันธ์กาลีด้วยหรืออะไรด้วยเนี่ยมันก็จะค่อนข้างจะยุ่งนิดหนึ่งนะก็ต้องระมัดระวังถ้าเรารู้มุมดาวแล้วเราก็จะได้ไม่ ต้องทำอะไรที่มันประมาทนั่นเองนะครับนะวินาศอริก็ถือว่าไม่ค่อยดีนะนะครับนะอ่ะนะครับดาวพฤหัสบดีนะครับก็อยู่ในฤกษ์สมโนฤกษ์นะฮะสมโนฤกษ์ก็เป็นฤกษ์ที่เกี่ยวกับในเรื่องของความใจดีนะฮะแล้วก็เป็นฤกษ์ที่เกี่ยวเรื่องของเอ่อความเข้าอกเข้าใจกันแต่ว่าบังเอิญแสดงผลอยู่ในเรือนอริเนี่ยบางครั้ง บางครั้งความใจดีเกินไปของเราก็อาจจะทำความลำบากให้เราได้นะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะและช่วงจุดที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษจะเป็นในช่วงวันที่สิบห้าจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดเราจะเข้านวังพิษอันนี้ไม่ดีเลยนะครับเข้านวังพิษนะฮะก็พิษสุนัขด้วยการทะเลาะเบาะแว้งหรือการไม่เข้าใจกันก็ระมัดระวังหน่อยนะครับสหชาอริเนี่ยมันออกได้หลายอย่างนะบางครั้งก็เกิดภัยจากการเดินทางนะครับนะหรือเอ่อเกิดพวกเอ่ออะไรมิจฉาชีพอะไรต่างๆก็เกิดได้หมดเลยนะฮะก็ต้องระมัดระวังนะครับเอาละต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเรามาดูดาวพระพุธกันนิดหนึ่งนะ ดาวพระพุธนะฮะท่านเป็นดาวนะฮะในราศีกันเนี่ยเขาเรียกเป็นภพเรือนที่ดีเราจะเรียกว่าภพสุภะที่แปลว่าความเจริญก้าวหน้าคนอุปถัมภ์ค้ำจุนคนช่วยเหลือนะอีกภพเรือนหนึ่งในราศีเมถุนนะฮะเราจะเรียกว่าภพอรินะฮะอริเนี่ยแปลว่าอุปสรรคอริแปลว่าหนี้สินนะคำว่าอริเนี่ยนะครับเอาละมุมดีก่อนนะครับดาวเจ้าเรือนนะฮะสุภะนะไปสถิตอยู่นะเอาละในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบไม่ค่อยโอเค นะเราจะเรียกว่าดาวเจ้าเรือนสุภาตกวินาศทำคุณคนไม่ขึ้นระมัดระวังหน่อยนะครับถูกคนอิจฉาริษยาหรืออะไรประมาณนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะฮะและดาวเจ้าเรือนอริไปอยู่ในเรือนวินาศเนี่ยก็ศัตรูนะครับนะต้องการความชัดเจนนะฮะอาจจะต้องเคลียร์ปัญหาเพราะดาวเป็นอนุเกษตรแลกมาดาวห้าแลกดาวสี่ดาวสี่แลกดาวห้าเนี่ยเขาแลกแลกกันนะครับบางครั้งก็อาจจะมีการเรียกไปเคลียร์ไปอะไรประมาณนี้นะฮะก็ส่วนใหญ่ก็ให้เน้นหรืออิงในเรื่องของข้อกฎหมายสัญญาอะไรไว้ให้ดีนะครับนะถ้าเกิดสัญญาอะไรที่เราเสียเปรียบเราก็หยุดไว้ก่อนนะครับอะไรที่มันหาเรื่องใส่ตัวทำให้เราลำบากยุ่งก็ค่อนนิ่งๆไว้ก่อนนะครับนะอ่ะนะครับเอาละนะครับนะตอนที่ดาวอยู่ในราศีธนูหนึ่งถึงสิบเนี่ยวันที่หนึ่งไม่มีปัญหาเข้านวางภูเอกสองถึงเก้าเข้ามหันธโนก็เลิกเลิกเศรษฐีใหญ่อะนะก็ ติดต่อเจรจาถ้าติดต่อเจรจาได้ก็โอเคนะฮะวันที่สิบโจโรเลิกนะครับนะก็เป็นเลิกต่อสู้แข่งขันจุดให้คุณก็วันที่แปดถึงวันที่เก้าโอเคไม่เข้านวางพิษก็เคลียร์กันได้ไม่มีปัญหานะครับนะอ่ะนะครับหลังจากนั้นนะครับจะทำทำการโยกย้ายไปราศีมังกร นะโยกย้ายไปราศีมังกรเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าดีเลยนะฮะดาวเจ้าเรือนสุภะที่แปลว่าความเจริญก้าวหน้ามาถึงตัวนะเหมือนมีคนหยิบยื่นโอกาสต่างๆมานะครับผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์หัวหน้างานอะไรเงี้ยก็ให้โอกาสเรานะตามศักยภาพนะครับและด้วยความที่ดาวพระพุธกับดาวพระศุกร์เนี่ยเขาเป็นคู่ธาตุกัน นะเป็นคู่ธาตุน้ำไปอยู่ในเรือนธาตุดินก็อุดมสมบูรณ์นะฮะก็จะเป็นลักษณะคนช่วยเหลือเรื่องวิถีชีวิตนะฮะเขาเรียกเนี่ยคู่นี้สุภกรรมะเนี่ยมาเจอกันถึงตัวเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น ค่อนข้างจะเกี่ยวกับวิถีชีวิตมีมีคนคอยผลักดันสนับสนุนให้การช่วยเหลือเกี่ยวเรื่องของหน้าที่การงานนะครับแล้วก็จะเป็นช่วงที่คุณทำงานดีฝีมือดีแล้วก็จะเป็นช่วงที่ตัวของคุณเองมีความมั่นใจนะครับในการทำงานโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของวาจาคำพูดการสื่อสารนะเอาละหลังจากที่ดาวพุธย้ายไปชีวิตคุณเปลี่ยนนะครับไปในทางที่ดีนะตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดไปจนถึงวันที่ยี่สิบเก้าเวลานะครับสามทุ่มอันนี้ก็ถือว่าดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดมีดาวพุธเป็นกาลีก็ระมัดระวังนิดนึงนะฮะเราจะเรียกว่าอริถึงตัวก็ระวังเรื่องวาจาคำพูดการสื่อสารก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับนะอ่ะต่อไปครับหลังจากนั้นดาวเจ้าเรือนการงานไปสถิตนะฮะอยู่ในราศีกุมนะก็จะย้ายไปนู่นแหละนะครับวันที่เท่าไหร่อ่ะวันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดเวลา สิบสี่นาฬิกาหนึ่งนาทีเสวยเทสาตีก็นะครับก็เด่นนะครับในเรื่องของเงินทองอะไรต่างๆก็ถือว่าโอเคนะครับนะอ่ะต่อไปครับเดี๋ยวเรามาดูดาวพระอังคารกันนิดนึงนะ ดาวพระอังคารนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีเมษเราจะเรียกว่านะครับภพพันธุพันธุก็แปลว่าบ้านรถที่ดินนะครับหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์สังหาริมทรัพย์นะอีกภพเรือนหนึ่งเป็นภพเรือนที่ดี นะในราศีพิจิกเนี่ยเราจะเรียกว่าภพราภะที่แปลว่าราพ้นผลประโยชน์โอกาสความโชคดีต่างๆนะโอเคเหมือนเดิมนะฮะครึ่งเดือนแรกก็เหมือนเดิมไม่ค่อยดีนะฮะเขาเรียกว่าหนึ่งถึงสิบสี่อ่ะไม่ค่อยดีลาภวินาศนะแปลว่ารักษาทรัพย์ไม่อยู่คนเบียดเบียนแล้วก็ว่ากันไปจะทำอะไรยังไงก็ นะไม่ค่อยสะดวกนะฮะคนก็อาจจะ อาจจะ <coughs> อาจจะเบียดเบียนเราพอสมควร นะแล้วก็เวลาลาภะไปวินาศเนี่ยบางที เราทำอะไรมันจะติดติดขัดขัดถูกขัดถูกขวางถูกอะไรประมาณเนี้ย บางทีก็ทำให้เราเบื่อเหมือนกันนะนะครับนะอีกภพเรือนหนึ่งก็พันธุวินาศ นะครับพันธุวินาศก็แปลว่าเหมือนกันฮะนะครับบางครั้งก็ ถูกกดดันนะฮะจากที่ทำงานถูกกดดันจากที่บ้านจากครอบครัวนะครับหรือเกี่ยวเรื่องของสุขภาพนะครับการเจ็บไข้ได้ป่วยของคนที่บ้านนะครับหรือของเสียของซ่อมก็ออกได้หลายๆอย่างนะก็ช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบสี่ยังไงจะทำอะไรยังไงเรามาระวังนิดหนึ่งนะครับมีเกณฑ์ที่จะขัดแย้งนะกับญาติกับพี่น้องด้วยนะครับหรือเพื่อนร่วมงานนะฮะหรือหัวหน้างานอะไรประมาณนี้ก็ก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับก็อาจจะต้องต้อง ต้องพิจารณาให้ดีนะครับเอาละตอนที่ดาวอังคารนะฮะอยู่ในราศีธนูเนี่ย นะครับหนึ่งถึงสิบนะฮะเสวยมหัทธโนก็เลิกแลกเปลี่ยนนะเลิกเศรษฐีใหญ่นะสิบเอ็ดถึง สิบสี่เสวยโจโลเลิกก็เลิกต่อสู้แข่งขันนะครับจุดให้คุณก็หกถึงสิบนะเหมาะสำหรับเคลียร์ปัญหาเข้านวางปู่เอกอันนี้ดีนะครับเอาละหลังจากนั้นดาวเจ้าเรือนลาภะนะครับก็จะมาถึงตัวอานะนะฮะอันนี้โชคดีแล้วและดาวอังคารกับดาวพระศุกร์เขาเป็นคู่มิตรกันด้วยนะฮะเวลาเจอกันมันก็จะ happy ละทีนี้ลาภะทับลักษณ์เขาเรียกความโชคดีถึงตัวความโชคดีถึงตัวก็คือว่าหลังจากที่ดาวย้ายไปทับลักษณ์เนี่ยนะครับจะพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลยสำหรับชาวราศีมังกรนะครับเขาเรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตแล้วนะฮะ เวลาลาภะทับลักษณ์มันจะมีความโชคดีบางคนเนี่ยในพื้นดวงเดิมนะครับเด่นเรื่องอะไรมันก็จะเกิดเรื่องนั้นเด่นเรื่อง โชคลาภเด่นเรื่องงานเด่นเรื่องอะไรก็สุดแท้แต่เนี่ยนะ คุณจะมีความโชคดีหลังจากลาภะมาทับรักนะครับอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับนะอีกภพเรือนหนึ่งนะฮะดาวเจ้าเรือนพันธุนะฮะนะในราศีเมษพันธุทับรักนะครับก็จะบริหารจัดการดีเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์บริหารจัดการเกี่ยวเรื่ององค์กรบริษัทหรือคนที่บ้าน นะฮะบริหารอะไรต่างๆได้ดีนะครับนะก็อยู่ที่เราจะบริหารลักษณะยังไงเกี่ยวเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวครับนะคนในที่ทำงานเชื่อฟังนะรับฟังความคิดเห็นหัวหน้านะครับญาติเยอะพี่น้องก็คุยกันได้เคลียร์กันได้อะไรก็โอเคนะเพราะว่าดาวอังคารเด่นที่สุดนะครับเพราะได้ตำแหน่งมหาอุดนะครับใครๆก็เชื่อคุณนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าโชคลาภเนี่ยถ้าเราเอาตามตำแหน่งเนี่ยก็ต้องบอกว่าเวลาลาภะมาทับลักษณ์เป็นมหาอุดเนี่ย อังคารได้ตำแหน่งมหาอุดและได้คู่มิตรเนี่ยนะก็ต้องบอกว่าชาวราศีมังกรคุณมีเกณฑ์ที่จะมีโชคใหญ่ นะครับนะมีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จในสิ่งที่คุณปรารถนาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรที่คุณปรารถนานะอันนี้ยินดีจริงๆสำหรับชาวราศีมังกรนะครับนะอะไรที่มันเคยไม่ดีนะครับตอนนี้ก็จะพลิกร้ายกลายเป็นรวยละนะครับมันก็จะโอเคละหลายๆอย่างก็ยินดีด้วยนะฮะยินดีด้วยนะครับมีเกณฑ์ที่จะได้หลักทรัพย์เพิ่มด้วยก็ยินดีด้วยนะครับดาวการที่อยู่ในราศีมังกรนะก็ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด เวลาเที่ยงนะ สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด เสวยโจโลนะก็เริ่มต่อสู้แข่งขันช่วงชิงนะครับแล้วก็ ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด นี่ฤกษ์ดีภูมิปโลเป็นฤกษ์แห่งความมั่นคงนั่นเองนะครับนะอ่ะสุดท้ายครับเดี๋ยวเรามาดูดาวอาทิตย์นิดนึง นะดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะก็คือเป็นภพเรือนแห่งความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังไม่ได้ดังใจ นะ มรณะไปอยู่ในราศีหนึ่งถึงสิบสามนะอยู่ในราศีธนูนะครับเขาเรียกว่ามรณะไปวินาศนะครับนะสำหรับคนที่ มีปัญหาเรื่องราวต่างๆก็เคลียร์ให้ดีนะครับนะแล้วก็ระมัดระวังเกี่ยวเรื่องของเกียรติยศชื่อเสียงนิดนึงนะอย่าไปยึดมั่นถือมั่นมากนะครับบางทีการทำหน้าใหญ่ในโตมากเกินไปก็อาจจะทำให้เรามีปัญหาได้เพราะดาวที่เป็นดาวเกียรติเป็นดาวราชสีห์นะครับเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้อันนี้ต้องระมัดระวังถ้ามีพฤติกรรมอย่างนี้นะครับนะมรณะไปวินาศก็ทำอะไรก็อย่าอย่าประมาทนะครับในการดำเนินชีวิตนะครับเอาละดาวอาทิตย์นะฮะก็ นะครับหนึ่งถึงสิบเสวยมหัทโนนะไม่มีปัญหาเลิกเศรษฐีใหญ่นะครับสิบเอ็ดถึงสิบสามเสวยโจโลเลิกก็เป็นโรคต่อสู้แข่งขันจุดให้คุณก็แปดถึงสิบเนาะเขานวังปู่เอกนะครับนะอ่ะนะครับหลังจากนั้นก็ไปทับรักนะครับดาวอาทิตย์ทับรักนะฮะก็อาจจะเป็นเรื่องโรคนะฮะโรคถ้าเป็นเรื่องโรคภัยไข้เจ็บนะก็อาจจะเป็นหวัดเพราะดาวอาทิตย์เป็นดาวร้อนนะ นะครับนะความร้อนนะความร้อนในร่างกายนะอาทิตย์ก็เป็นระบบเลือดระบบอะไรเงี้ยนะครับนะก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะถ้าเกิดว่าท่านใดบังเอิญมีอาทิตย์เป็นการกินีก็อาจจะร้อนรุ่มรุ่มหัวใจนิดนึงนะครับนะก็อาจจะต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับนะเกี่ยวเรื่องของเอ่ออะไรอะความร้อนในร่างกายนะครับก็อาจจะมีปัญหาได้ก็ให้ระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับก็ไม่มีอะไรมากก็ดูแลตัวเองนะครับนะเอาละมรณะทับรักบางทีก็อาจจะมีเรื่อง เอ่อทุกข์ใจนะครับนะหรืออาจจะมีเรื่องไม่สบายใจแต่มันมันเกี่ยวกับเรื่องของเกียรติยศชื่อเสียงอะถ้าคุณปล่อยไหว ถ้าคุณปล่อยได้คุณวางได้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะนะครับนะก็ประมาณนี้นะอ่ะโอเคนะครับดาวอาทิตย์ย้ายไปในราศีมังกรก็นะครับวันที่สิบสี่ถึงสิ้นเดือนเลยเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสิบห้านาที สิบสี่ถึงยี่สิบสามเสวยโจโลเลิกนะกับเลิกต่อสู้แข่งขันแล้วก็ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ดเสวยภูมิปโลเป็นเรื่องแห่งความมั่นคงนั่นเองนะครับนะอ่ะนะครับนะยังไงก็นะครับกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมนะครับท่านใดสนใจจะเรียนวิชาโหราศาสตร์ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับท่านใดสนใจแก้เคล็ดหรือทำพิธีกรรมต่างๆก็สามารถติดต่อได้เอ่อติดตามได้อีกช่องนึงนะครับชื่อช่องอาจารย์เกตเก้าไพ่เทพฮินดูนะครับตอนนี้ก็จะแยกคอนเทนต์กันนะนะครับช่องนี้ก็จะเอาเฉพาะโหราศาสตร์ส่วนไอ้ช่องนั้นก็อีกช่องนึงนะฮะไพ่พระศิวะมหาเทพนะก็จะเป็นเรื่องไพ่แก้เคล็ดมูอะไรต่างๆพิธีกรรมต่างๆนะก็จะแยกกันแล้วนะครับนะก็ขอให้ทุกท่านนะฮะโชคดีมีความสุขนะครับผมเกตเก้าฮินดูทลอดสวัสดีครับ